สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Judjud ซันจัดจ้าน ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวสุดซับซ้อนของนิยาย ซีรีส์อนิเมะทั้งตะวันตกและตะวันออก ภายใน 5 นาที แถมยังฮาจนกรามค้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียล นั่นก็คือจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็น เรื่องราวที่ผสมสารความแฟนตาซีคอมเมดี้และดราม่ามาได้อย่างลงตัว แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่โลกกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆแบบที่เห็นอยู่นี้ คุณอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความวายป่วงทั้งหมดนี้เอง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่การสรุป แต่เป็นการผจญภัยสุดจัดจ้าน ที่จะทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ เรื่องราวทั้งหากหมดเริ่มต้นขึ้นจากความบังเอิญที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อสาวน้อยธรรมดาคนหนึ่ง ต้องมาพัวพันกับจิ้งจอกโบราณผู้เย็นชา และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอเอง มันจะป่วนจะฮาจะดราม่าขนาดไหน ต้องติดตาม ใครที่เคยอ่านนิยายดูซีรีส์หรือดูอนิเมะเรื่องนี้มาแล้วก็มาทบทวนความสนุกกันอีกครั้ง ส่วนใครที่ยังไม่เคยดู ไม่เคยอ่าน เตรียมตัวตกหลุมรักเรื่องนี้ นี่ได้เลย เพราะนี่คือบทสรุปที่จัดจ้านที่สุดเท่าที่เคยมีมา พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ น้องซ่าหรือพิมพ์สาวน้อยวัยใสสุดเฟี้ยวฟ้าว ผู้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป เธอชอบดูซีรีส์เกาหลีกินหมูกระทะ และมีงานอดิเรกสุดแปลก คือการร้องเพลงคาราโอเกะในห้องน้ำ ด้วยเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับจะเรียกพายุ พิมพ์เป็นคนตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ไม่มีจริตจะก้านใด ๆ ทั้งสิ้น และนั่นแหละ คือเสน่ห์ของเธอวันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังซ้อมร้องเพลงฮิตติดชาร์ตอย่างเมามัน โดยมีแปรงสีฟันเป็นไมโครโฟนคู่ใจ จู่ๆก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น แก้วน้ำที่วางอยู่ข้างๆ เธอสั่นสะเทือนเบาๆ และมีประกายแสงเล็กๆ วาบขึ้นมาจากมือของเธอเอง พิมพ์ไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เพราะเธออินกับเพลงมากเกินไป แต่ผู้ชมอย่างเราๆ ที่รู้เรื่องราวทั้งหมด ก็อดคิดไม่ได้ ว่านี่แหละจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย พิมพ์เป็นเพียงนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมดาดาคนหนึ่ง ที่มีชีวิตแสนจะเรียบง่าย จนกระทั่งวันนั้น วันที่พลังบางอย่างในตัวเธอเริ่มตื่นขึ้นอย่างช้าๆ โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เธอไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่เคยเชื่อเรื่องเทพเจ้าหรือปีศาจ เธอเชื่อแต่เรื่องเกรด A และโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์พวกหมูกระทะเท่านั้น แต่โชคชะตากลับที่หลับใหลมานานหลายพันปี เลือกที่จะตื่นขึ้นมาในตัวของสาวซ่าคนนี้ และมันก็ไม่ใช่พลังธรรมดาธรรมดา แต่มันคือพลังที่สามารถพลิกโลกได้เลยทีเดียว พิมพ์จะรับมือกับมันยังไง แล้วใครจะมาช่วยเธอ หรือใครจะมาทำให้เรื่องมันยุ่งกว่าเดิม ต้องติดตามครับ และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของน้องซ่า ก็มาถึงในวันที่เธอต้องไปทำรายงานเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งหนึ่ง ที่ร่ำลือกันว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ขณะที่พิมพ์กำลังตั้งใจถ่ายรูปเพื่อนำไปประกอบรายงาน จู่ๆก็มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธออย่างกะทันหัน เขามาพร้อมกับรัศมีแห่งความเย็นชา วงตาคมกริบราวกับน้ำแข็ง และท่าทางที่ดูไม่แยแสโลกใบนี้เลยแม้แต่น้อย ใช่แล้วครับ เขาคือจิ้งจอกเย็นชา หรือท่านจิ้งจอกเก้าหางผู้พิทักษ์แห่งโลกวิญญาณ ที่หลับไหลมานานนับพันปี และตื่นขึ้นมา เพราะสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่ตื่นขึ้นในตัวของพิมพ์ การพบกันครั้งแรกของทั้งคู่เป็นไปอย่างชวนหัว จิ้งจอกเย็นชาผู้สูงส่งและเคร่งครึมต้องมาอาจเจอกับสาวซ่า ผู้ไม่รู้จักกาลเทศะอย่างพิมพ์ แทนที่จะเคารพยำเกรงในพลังอำนาจของเขา พิมพ์กลับมองเขาด้วยความสงสัยปนรำคาญ เพราะคิดว่าเขาเป็นแค่คนแปลกหน้าที่แต่งตัวประหลาด นี่คุณมาจากกองถ่ายหนังเหรอคะ แต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ พิมพ์ถามด้วยความไร้เดียงสาทำเอาจิ้งจอกเย็นชาถึงกับคิ้วกระตุก เขาไม่เคยเจอใครที่กล้าพูดจาแบบนี้กับเขามาก่อน แต่มันคือการเริ่มต้นของโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ เพราะเขาคือผู้ที่จะต้องปกป้องพิมพ์ และนำทางเธอไปสู่การเป็นเทพจำเป็นอย่างสมบูรณ์ แต่ดูท่าแล้วภารกิจนี้คงจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะสาวซ่าของเราดูจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงเลยแม้แต่น้อย ความเย็นชาของจิ้งจอกกับความซ่าของพิมพ์จะเข้ากันได้ยังไง แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะ พัฒนาไปในทิศทางไหนต้องลุ้นครับ เผชิญหน้ากับอดีตอันขมครั้งของเขา และเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับภัยคุกคามที่กำลังจะมา การกลับมาของศัตรูเก่าแก่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแก้แค้นส่วนตัว แต่มันคือการคุกคามสมดุลของโลกทั้งหมด และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจิ้งจอกเก้าหางถึงต้องตื่นขึ้นมา และทำไมเขาถึงต้องมาพัวพันกับสาวซ่าอย่างพิมพ์ เพราะพลังที่อยู่ในตัวพิมพ์คือกุญแจสำคัญ ที่จะหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้ ชะตากรรมของโลกใบนี้จึงขึ้นอยู่กับทั้งสองคนนี้แล้ว เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ เตรียมตัวให้ดี หลังจากที่จิ้งจอกเย็นชาปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของพิมพ์ ความวุ่นวายก็เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง พิมพ์เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดในตัวเธอเองมากขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งมันก็ปะทุออกมาโดยไม่ตั้งใจ สร้างความโกลาหลให้กับคนรอบข้าง และทำให้จิ้งจอกเย็นชาต้องคอยตามเก็บกวาดอยู่เสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังพยายามจะยกของหนักๆ จู่ๆก็มีปล่องกายแสงสีทองวาบออกมาจากมือของเธอ และของชิ้นนั้นก็ลอยขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พิมพ์ถึงกับอ้าปากค้าง เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำอะไรแบบนี้ได้ ส่วนจิ้งจอกเย็นชาที่ยืนดูอยู่ห่างๆ ก็ถึงกับต้องขมวดคิ้ว เขาไม่เคยเห็นพลังที่บริสุทธิ์และรุนแรงขนาดนี้มาก่อนในรอบหลายพันปี เขาเริ่มตระหนักว่าพลังที่อยู่ในตัวพิมพ์นั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิด ดุดไว้มาก และเธอไม่ใช่แค่เทพจำเป็นธรรมดาธรรมดา แต่เธอคือผู้ที่ถูกเลือกโดยแท้จริง การที่พลังของพิมพ์ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เธอไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป เธอมีชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้า ในตอนแรกพิมพ์ปฏิเสธที่จะยอมรับพลังนี้ เธออยากมีชีวิตที่เรียบง่าย อยากเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดา แต่จิ้งจอก ของพลังนี้และหน้าที่ที่เธอต้องแบกรับ เจ้าไม่มีทางเลือก พลังนี้เลือกเจ้าแล้ว จิ้งจอกเย็นชาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่แฝงไปด้วยความจริงจัง พิมพ์ถึงแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอก็เริ่มตระหนักว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การยอมรับพลังนี้คือก้าวแรกสู่การเป็นเทพจำเป็นอย่างสมบูรณ์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครับเงยยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ เมื่อพิมพ์ยอมรับในชะตากรรมของตัวเองอย่างไม่เต็มใจนัก จิ้งจอกเย็นชาก็เริ่มภารกิจฝึกเทพจำเป็นอย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่ความฮาบังเกิด จิ้งจอกผู้เคร่งขรึมต้องมาสอนวิชาเทพให้กับสาวซ่าผู้ไม่ประสีประสา การฝึกของจิ้งจอกเย็นชาไม่ได้ง่ายเลย เขาเข้มงวดและจริงจังมาก แต่พิมพ์ก็มักจะสร้างเรื่องป่วนๆได้เสมอ เช่นตอนที่จิ้งจอกสอนให้พิมพ์เมินรวบรวมพลังพิมพ์กลับรวบรวมพลังงานความหิวออกมาแทน ทำให้ท้องร้องโครกครากกลางการฝึก หรือตอนที่จิ้งจอกสอนให้พิมพ์เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พิมพ์กลับวิ่งชนต้นไม้ซะงั้น นี่เจ้าจะทำลายโลกก่อนที่จะปกป้องมันหรือไง จิ้งจอกเย็นชาบ่นด้วยความระอา แต่ลึกๆแล้วเขาก็อดขำในความเปิ่นของพิมพ์ไม่ได้ ในขณะเดียวกัน เส้นเรื่องคู่ขนานก็ดำเนินไปอย่างเข้าหมอกคนเหล่าปีศาจและพลังงานด้านมืดที่ถูกปลุกขึ้นมากำลังเริ่มออกอาละวาดในโลกมนุษย์ สร้างความวุ่นวายและหวาดกลัวให้กับผู้คน จิ้งจอกเย็นชาต้องคอยจัดการกับภัยคุกคามเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการฝึก พิมพ์ทำให้เขาต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า บางครั้งเขาก็ต้องหายตัวไปกลางคันเพื่อไปจัดการกับปีศาจ แล้วกลับมาสอนพิมพ์ต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อความสำคัญของพลังที่เธอมี เธอจึงตั้งใจฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยังซุ่มซ่ามอยู่บ้าง แต่เธอก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มพัฒนาขึ้น จากความรำคาญกลายเป็นความผูกพันที่แปลกประหลาด จิ้งจอกเย็นชาเริ่มเห็นความดีงามในตัวพิมพ์ ส่วนพิมพ์ก็เริ่มเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ความเย็นชาของจิ้งจอก ฝึกฝนนี้ไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ แต่เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ระหว่างจิ้งจอกผู้โดดเดี่ยว กับสาวซ่าผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราว เพื่อไขปริศนาของพลังในตัวพิมพ์และความเชื่อมโยงกับจิ้งจอกเย็นชา ทั้งคู่ได้เดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ที่เก็บซ่อนตำราโบราณ ที่เล่าขานถึงคำพยากรณ์แห่งเทพจำเป็น และนี่คือ flashback ครั้งสำคัญที่จะเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจในอดีตกาลนานมาแล้ว มีคำพยากรณ์กล่าวไว้เมื่อใดที่พลังแห่งความมืดตื่นขึ้นจะมีจิ้งจอกผู้พิพิธศักดิ์ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเทพจำเป็น ผู้ถูกเลือกเพื่อร่วมมือกันปกป้องโลกจากหายนะ คำพยากรณ์นี้ไม่ได้กล่าวถึงแค่การต่อสู้ แต่ยังกล่าวถึงสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่ผูกพันระหว่างจิ้งจอกกับเทพจำเป็น จิ้งจอกเย็นชาจำคำพยากรณ์นี้ได้ดี เพราะเขาคือผู้ที่เคยเห็นมันมาตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อน และเขาคือผู้ที่ต้องแบกรับภาระนี้มาโดยตลอด ส่วนพิมพ์เมื่อได้อ่านคำพยากรณ์นี้ เธอก็เริ่มเข้าใจถึงชะตากรรมของตัวเองมากขึ้น เธอไม่ใช่แค่สาวซ่าธรรมดาธรรมดา แต่เธอคือเทพจำเป็นที่ถูกเลือกมาเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ เธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมจิ้งจอกเย็นชาถึงต้องมาพัวพันกับเธอ และทำไมพลังในตัวเธอถึงได้ตื่นขึ้นมาในเวลาที่เหมาะสมเช่นนี้ คำพยากรณ์ยังบอกอีกว่า พลังของเทพจำเป็นนั้นจะยิ่งบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการยอมรับจากจิ้งจอกผู้พิทักษ์และทั้งสองจะต้องร่วมมือกันด้วยใจจริง นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของทั้งคู่ การเปิดเผยคำพยากรณ์นี้ทำให้ทั้งพิมพ์และจิ้งจอกเย็นชา ตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป พวกเขามีชะตากรรมร่วมกัน และต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง นึ่นเรื่อยๆครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่จำเป็นพวกเขาก็สามารถเอาชนะศัตรูตัวฉกาจลงได้ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องโลก แต่เป็นการพิสูจน์ถึงความสามารถของทั้งคู่ และความแข็งแกร่งของสายสัมพันธ์ ที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมา นี่คือฉากที่แสดงให้เห็น ถึงการแสดงออกถึงความสามารถ และการนำเสนอหลักฐานว่า พวกเขาคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง หลังจากการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เมืองหลวงที่เคยถูกทำลาย เริ่มได้รับการฟื้นฟู ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่สำหรับพิมพ์และจิ้งจอกเย็นชา ชีวิตของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป พิมพ์ได้เติบโตขึ้นอย่างมากจากการผจญภัยครั้งนี้ เธอไม่ได้เป็นแค่สาวซ่าที่ไร้เดียงสาอีกต่อไป แต่เธอกลายเป็นเทพจำเป็นที่แท้จริงๆ มูที่เข้าใจถึงพลังและความรับผิดชอบของตัวเอง เธอเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังได้อย่างสมบูรณ์ และพร้อมที่จะปกป้องโลกใบนี้จากภัยคุกคามในอนาคต ส่วนจิ้งจอกเย็นชา ผู้ที่เคยโดดเดี่ยวและเย็นชา ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เขาไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน แต่การกระทำของเขาแสดงให้เห็นถึงความห่วงใย และความผูกพันที่เขามีต่อพิมพ์ เขาไม่ได้มองพิมพ์มันเป็นแค่ผู้ถูกเลือกอีกต่อไป แต่เป็นสหายร่วมรบ และเป็นคนที่เขาพร้อมจะปกป้อง มีฉากหนึ่งที่จิ้งจอกเย็นชา แอบยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นพิมพ์กำลังหัวเราะอย่างมีความสุข นั่นแสดงให้เห็นว่ากำแพงน้ำแข็งในใจเขาเริ่มละลายลงแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจกันมากขึ้น พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการปกป้องโลก และการแสดงออกถึงความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากโลกอาจจะสงบลงชั่วคราว แต่ภัยคุกคามก็ยังคงมีอยู่ แต่ตอนนี้พิมพ์และจิ้งจอกเย็นชาก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะเข้ามา นี่คือบทสรุปที่แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของตัวละคร และการเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของพวกเขา และแล้วเรื่องราวของจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็น ก็เดินทางมาถึงบทสรุปที่แสนสงบ หลังจากการผจญภัยอันยาวนาน ทั้งพิมพ์และจิ้งจอกเย็นชาต่างก็พบกับความสงบภายในใจ พวกเขาไม่ได้มองหาการต่อสู้อีกต่อไป แต่พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น พิมพ์ยังคงเป็นสาวซ่าคนเดิม แต่เธอมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมเมื่อที่จะใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนจิ้งจอกเย็นชาก็ไม่ได้เย็นชาเหมือนเดิมอีกต่อไป เขายังคงเคร่งครึม แต่ก็มีมุมที่อ่อนโยนและอบอุ่นมากขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในฐานะผู้พิทักษ์กับผู้ถูกเลือกอีกต่อไป แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่ง และอาจจะมากกว่านั้นในอนาคต โลกยังคงหมุนไป และภัยคุกคามก็อาจจะกลับมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้พิมพ์และจิ้งจอกเย็นชาก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยกัน นี่คือความสงบเงียบแห่งบทสรุปที่ไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงการหยุดพักก่อนที่จะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ เรื่องราวของพวกเขาจะยังคงดำเนินต่อไปในใจของพวกเราทุกคน ถ้าคุณชอบการสรุปเรื่องราวแบบจริงจ้านพร้อมมุกตลกกระจาย และได้รู้เรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง SunJudJud ซันจัดจ้านของพวกเรานะครับ กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาร่วมสนุกกับพวกเรา หรือจะคอมเมนต์บอกเราก็ได้ ว่าอยากให้เราสรุปเรื่องอะไรต่อไป ทุกการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ จัดจ้านแน่นอน